ในวันนี้ค่ะที่บริเวณท้องสนามหลวงแห่งนี้ก็ยังคงมีประชาชนนะคะเดินทางเข้ามาถวายสักการะพระบรมศพกันเป็นจำนวนมากซึ่งก็ไม่ต่างจากประชาชนกลุ่มหน้าลานพระบิดานะคะที่ยังคงปักหลักรวมตัวกันอยู่ที่นี่เหมือนอย่างเช่นทุกๆวันค่ะ มาเริ่มรับเสด็จตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
10 ปี 11 ปีที่แล้วค่ะ ตั้งแต่พระองค์ทรงประชวรครั้งแรกๆที่พระองค์เสด็จไปประทับที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะ พี่ก็ไปคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เผอิญไปกินนอนอยู่ที่นั่นนะคะ สมัยก่อนเขาให้นอนที่นั่นได้อะค่ะ เพราะว่าพระองค์เสด็จประทับนานมาก 4 ปีกว่าๆค่ะ
ค่ะ
ก็เลยรู้จักกับพวกป้าๆเขาก็เลยรับเสด็จด้วยกันมาเรื่อยๆอะค่ะ
ทำไมถึงยังทำอยู่อะคะ
มือแบบ บางทีเรามาเนี่ยสมัยก่อนเราจะไปที่ศิริราชใช่ไหมคะคือจะเห็นพระองค์ท่านบ่อยอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณครั้งสองครั้งเห็นแล้วมันมีความสุขที่เราเห็นพระองค์ท่านแล้วก็สิ่งที่เราเห็นเราก็ไปบอกกับลูกกับครอบครัวว่าโอ้เรามีบุญนะคนไม่รู้กี่หมื่นกี่ร้อยกี่แสนล้านคนไม่มีโอกาสอย่างแม่แม่ได้ไปเห็นพระองค์ใกล้ชิด
ค่ะ ค่ะ ในแต่ละวันที่เรามาแต่ละครั้งเนี่ยค่ะตั้งแต่เช้าจรดเย็นที่เรามาเนี่ยค่ะเราทำอะไรบ้างอะคะ
ก็ไปเข้าแถวเพื่อไปลงนามถวายอะไรให้พระองค์ท่านทุกวัน
ค่ะ
แต่เวลาพอจากถวายอะไรเสร็จแล้วก็กลับมานั่งกันที่นี่
นี่ตลอด10 กว่าวันที่ผ่านมานี่พี่แหมวมาอยู่ที่นี่ตลอดเลยไหมคะ
ใช่พี่มาทุกวัน
ทำไมถึงต้องมาทุกวันนะคะ
เพราะว่า เรารับเสด็จมา10 กว่าปีอะกับในหลวงทรงงาน70 ปี กับอีกแค่ปีกว่าๆที่พระองค์ จะไม่อยู่กับเราแล้วอะเพราะนั้นถ้ามีโอกาสมาได้พี่ก็จะมาเพื่อให้เห็นว่าเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้ตามพระองค์แล้วอะ
นั่งนึกถึงว่าสมัยก่อนเรานั่งรับเสด็จพระองค์ท่านตอนนี้เรามานั่งเนี่ยเหมือนกับว่าเรามานั่งรับเสด็จพระองค์ท่านไม่ได้คิดว่าท่านจะไปไหนจากเราเลย
แล้วหลังจากวันนี้ไปอะค่ะความสัมพันธ์หรือว่าความรักที่เกิดขึ้นในกลุ่มจะยังคงอยู่ต่อไปไหมคะ
คงอยู่ค่ะ หลังจากวันนี้ไปแล้วก็ยังต้องรักกันอยู่ แล้วก็จะเจริญรอยตามพ่อหลวงนะ นำสิ่งดีๆของพ่อหลวงมาใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็จะเก็บสิ่งที่ดีๆคำสอนดีๆ เอาไว้สอนลูกสอนหลานค่ะ
เป็นเวลากว่า 14 วันมาแล้วนะครับที่พี่สมศักดิ์ศรีเพชรหรือว่าเคเยาวราชนะครับออกเดินทางไปส่งมอบอาหารเครื่องดื่มนะครับให้กับผู้คนที่มาอยู่ในบริเวณท้องสนามหลวงแล้วก็รอบๆพระบรมมหาราชวังนะครับ นี่ประมาณเกือบ5 ทุ่มนะครับจากบ้านนี้พี่เคก็มา ถึงบริเวณท้องสนามหลวงนะครับแล้วก็มาจอดอยู่ ที่หน้าศาลหลักเมืองนะครับ ปกตินี่มาถึงนี่จอดตรงไหนก่อนนะครับ
ที่นี่แหละครับ ตรงเนี้ยครับพอดีจะจอดเนี้ยแถวเนี้ยแล้วก็แจก
ที่นี่เหรอครับ อ๋อ ครับ อืม
นี่ แล้วก็ประชาชนเดี๋ยวพอเราเริ่มเนี่ยเขาก็จะรู้มากินกันครับ
อืม ครับทำไมถึงเลือกที่บริเวณหน้าศาลหลักเมืองนี่เป็นจุดแรกอะครับพี่เค
คือ <coughs> ตรงนี้เขาออกสะดวกแล้วก็
ครับ
เขามากันหลายทาง
อ๋อ
หัวมุมเนี่ย ก็เขาจะได้เห็นเรา
ครัวสนามนี่จะเปิด บริการหรือว่าจะต้องจัดแจงอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ ไม่มีอะไรเลยครับก็ขยับแล้วก็เอาน้ำใส่
อ๋อ
เติมเพราะอย่างอื่นที่เราเกียมมาม่าเกียมอะไรจากบ้านแล้ว
ครับ
เราก็แค่เกียมแล้วทำ
อืม
แล้วมันจะไว
ครับ ตอนนี้เวลาประมาณ ก็เกือบจะเที่ยงคืนแล้วนะครับ เมนูแรกที่นำมาส่งต่อให้กับผู้คนนะครับก็คือเรื่องของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็ รวมถึงโอวัลตินแล้วก็กาแฟนะครับซึ่งถ้าสังเกตเห็นนะครับก็จะมีประชาชนนะครับมาอยู่บริเวณด้านหน้านี้นะครับก็มาใช้บริการนะครับ
กาแฟตีมาม่าเข้าแถวเลยครับ3 นาทีครับเข้าแถวเลย กินขนมปังไม่พอมาขอได้อีกนะ จ้าอย่าทิ้งอย่างเดียวไม่พอมาเอาอีกจ้ามีตลอดทั้งคืน เลยจ้า
ทำไมต้องไปกลางคืนด้วยครับ
ตอนนี้เราต้องร่วมแรงร่วมใจกันคนไทยต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วก็สามัคคี
ครับ อืม
ผมทำงานกลางวัน
ครับ
เสร็จก็ประมาณทัก2 ทุ่ม
อืม
กลับมาก็อาบน้ำท่ากินข้าวเข้าห้องน้ำอะไรเตรียมตัวให้เรียบร้อย
ครับ
แล้วก็ออกไปแจก4 ทุ่ม
อืม
ถามว่าทำไมถึงแจกกลางคืน
อืม
กลางวันคนแจกเยอะมาก
ครับ
แล้วก็เขา คนเขาว่างกันนะฮะกลางวันเขาก็พร้อมกันมาทำกันเยอะมาก
อืมอืม ครับ
ส่วนกลางคืนเนี่ยของไม่ค่อยมีกิน
อืม
ในหลวงท่านก็เคย ทรงตรัสไว้ว่าถ้าคนน่ะ ปิดทองข้างหน้าพระทั้งหมดข้างหลังก็ไม่มีใครปิด
ครับ
ผม ก็ไปปิดทองหลังพระแทน
อืม
ก็คือกลางวันเนี่ยพวกพี่เขาทำอยู่กลางคืนเราก็มาทำ
ครับ อืม
เพราะว่าคนที่มาจากต่างจังหวัดมานอนสนามหลวงเนี่ย
ครับ
บางคนมาต่างจังหวัดมาลงรถทัวร์มาตี 2ตี 3นอนไม่มีอะไรกินแล้วเพราะของห้ามขาย
อืม อืม
ไม่มีใครขายและคนที่แจกเขาก็ต้องกลับไปพักผ่อนผู้นี้ก็ต้องทำงาน
ครับ
ยกมือเลยครับจะได้รู้ครับ1 2 3 4 5กาแฟจ้ะ จ้ากาแฟจ้ะ
โอ้นี่จุดนี้เกือบ3ชั่วโมงเลยนะครับพี่
ครับ
เป็นไงครับเสบียงที่เตรียมมา
ก็ 60%
ครับ
ยังไม่ถึง 100ก็ดีนะผมว่า
อ๋อ ครับ อืมแล้วอย่างตอนนี้เนี่ยก็คือ ไปไหนต่อครับพี่
เดี๋ยวเราวนไปดูตรงที่จุดตรงที่เขาแจกบัตรอะ
ครับ
บัตรคิวตรงนั้น
อืม
ตรงนั้นมาจะเป็นร้อยแล้วก็มาจากต่างจังหวัด
ครับอืมที่เห็นมีจิตอาสาบางท่านนี่ไม่ได้มาแค่มารับบริการอย่างเดียวเนอะ
ด้วย เอาตังค์มาให้
มีเอาของมาให้ด้วยพี่
มีน้ำมาให้มาม่ามาให้
ครับ
แล้วมีคนเอาตังค์มาให้1,000ยังอยู่นั่นน่ะ
เออ
บอกว่าร่วมทำบุญด้วยบอกไม่เอาบอกไม่ได้ไม่แบบ
ครับ อืมอืมนี่อาหารที่มีคนเอามาให้อร่อยไหมครับ
เอามาให้เรา
ครับ
แลกกันเอาโอนตินไปเอาขอข้าวของ
อืม อืม
แล้วก็ ถือว่าดีมากไม่เคยเจอ
ครับ
ปี54ตอนน้ำท่วมเนี่ยผมว่าคนไทยช่วยกันเยอะ
อืม
ปีเนี้ยของพระองค์ท่านเนี่ยคนช่วยกันมากกว่าอีกผมว่าเป็นร้อยเท่าแล้วคนผมมองนะ จะสีอะไรคราวนี้กลายเป็นสีเดียวกันแล้วสีธงชาติ
ครับ อาๆครับ
จะสีอะไรนี่ก็เปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนหมดเป็นสีธงชาติแล้วแล้วก็ไม่แบ่งแยกแล้วผมว่าน่าจะ
อืม อืม
รักกันแล้วแน่นแฟ้นขึ้นมาก
อืม
คนเรารักกันขึ้นมากขึ้นกว่าเดิม
อืมอืม
แล้วทุกคนมาเนี่ยผมว่าจะเป็นแห่งแรกในโลกนะที่ประชาชนเนี่ย พระเจ้าแผ่นดินสิ้นเนี่ยแล้วก็ประชาชนมาไหว้มากราบสักการะเนี่ย
อืม
มาเขามาด้วยใจเขามาเพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ยทำงานมานานมาก
ครับ
25,700 กว่าวัน
อืม
70 ปี ท่านทำมามาก แล้วทุกคนเนี่ยก็ตั้งใจมาแต่ด้วยบางคนหาเช้ากินค่ำบางคนอยู่ต่างจังหวัด
อืม อืม ครับ
เขาก็อาจจะมาได้แค่ระยะแค่แป๊บหนึ่งแล้วก็ไป
อืม ครับ
หรือบางคนเขาอาจจะต้อง มีภาระหนี้สินอะไรก็ต้องทำงานไป
อืม อืม
ส่วนเรายังโชคดียังเบากว่าคนอื่นเขาแต่ก็ไม่ถึงว่ารวยนะแต่ก็ยังเบาคนอื่นแต่เราทำได้แล้วมันก็มีความสุขเห็นเขากินเนี่ยถึงไม่ไปไงเราจะหนีคนที่หิวได้ไง
ครับ อืม อืม
เราตั้งใจมาแจกเราจะหนีคนที่หิวไม่ได้
อืม
เราต้องแจกให้เขากินให้อิ่ม
ครับ